สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทางนี้สิ สวัสดีค่ะ ลูกทิ้งกระเป๋าด้วยกันนั่น
<chuckles> เปิ้ลฉี่บ่อยเหรอค่ะ
สี่สามสี่รอบค่ะวันหนึ่งอะค่ะ ประมาณนะคะ
ค่ะ เพราะว่า มันแข็งตัวน่ะ เปิ้ล
อ๋อ
เปิ้ลกินน้ำน้อยตะวานะคะ แต่วันนี้กินน้ำนะ
เจ้า กินแล้วค่ะ
โอ้ดี <chuckles> สวัสดีครับพี่ยัง
ค่ะ ค่ะ
วันพรุ่งนี้ถ้าจะได้หยุดอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าวันที่หนึ่งอะค่ะ น้องต้องไปที่สถาบันราชนครินทร์นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ <chuckles> ถ้าจะมาวันพฤหัสนะเจ้า
เจ้าเจ้า
สวัสดีครับคุณครูยังลูก
สวัสดีค่ะตอนนี้ไม่ได้เจอกันเลย
ค่ะพรุ่งนี้ไม่ได้เจอ
แต่ได้เจอกันแล้
ครับ
ว แต่ได้เจอกันแล้ว
เอาละ เอาเอารองเท้าก่อนแล้ว เอารองเท้าก่อน ปวดปวดเจ็บจ้วยอีกไหม
ไม่เจ็บตัวหรอก
ปวดฉี่บ่อยไหม ไม่ไม่ฉี่บ่อยแล้วใช่ไหมหมามิจับก่อน เออ ไม่แข็งละ <laughs> อยู่อยู่กับครูเอกกับเป็นค่ะ ช่วงก่อนที่ที่ห้าวันนั่นนะเดี๋ยวก็ฉี่เดี๋ยวก็ฉี่ครูเอบอกว่า โอ้ปวดฉี่บ่อยมาก
ไม่ฉี่บ่อยเพราะมันห้องน้ำอยู่ตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวก็ปวดฉี่เดี๋ยวก็ปวดฉี่บอกว่าเปิ้ลเปิ้ลเป็นเอียค่ะ เป็นบ่อยอยู่บ้านก็เป็นบ่อยถ้าบอกกินน้ำเป็นละอย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
บ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครับสิ สวัสดีครับคุณครู
บ๊ายบายเพื่อน
<laughs> ทุกห้องเลยนะลูก เอาทุกห้องเลยนะ
บ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครับครูเจี๊ยบสิลุกขึ้นมาสวัสดีครับดีๆ
สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ
<laughs> อ่ะลงลง ทำไมแมสไม่ใส่อ่ะ อืมต้องใส่แมสด้วยนะ รู้ไหม
โอ้แล้วก็ใส่ เมแล้ว เนี่ยพบว่าแล้วพ่อกินขนมอยู่อ่ะ
อ๋อ กินขนมเสร็จก็ต้องปิดแมสสิ เข้าใจไหม
เข้าใจ
อื
เข้าใจอยู่
ม
พอต้องจะไปข้างนอกอยู่อ่ะ
อืม อ่ะลูกพ่อต้องใส่รองเท้าเอง มาใส่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้อ่ะใส่
ต้องใส่รองเท้า
เออใส่รองเท้าเอง
ใส่รองเท้าเองได้หรอ
ได้สิ
โอเค แต่รองเท้ามันนี้ มันไม่ยาก เอาไม่ยากเลย
เอาลองเอายืดลงมาตรงนี้ก็ได้ ยืดลงมาตรงเนี้ย ถึงจะใส่ง่าย
ใส่นี้ใช่ไหม
จ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายให้หน่อย
ใส่เร็ว ใส่คนเดียวเนี่ยไม่ยังใส่คนเดียว
ชื่ออะไรชื่ออะไรมา
ชื่ออะไรมา คือยังไง
หนูชื่ออะไรแบบเบอร์ดี้บอกอะ
นี่เหรอ
ใส่เร็วๆกลับแล้ว
จัดแล้วเหรอนี่ โอ้ยเหมือนเลย
อ่ะใส่รองเท้าดีๆลูกเร็วๆ
ใส่อีกข้างหนึ่งเร็ว
เหมือนหนังนี้เลยอ่ะเหมือน
อ่ะเร็วๆ โอ้มัวแต่ถามเขาว่าใส่รองเท้าดีๆสิลูก
ๆเร็วๆมา
แน่แน่แน่ไปไหน